นะครับที่กองบังคับการป้องกันและปราบปราม ทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับ สาเหตุที่พวกเรามาที่นี่วันนี้นะครับเนื่องจากว่า ในคณะสวสำรองเราเนี่ยได้มีการประชุมหารือ แล้วก็พบว่า พฤติกรรมของคุณแสวงบุญมีนะครับ ตั้งแต่ได้มีการรวบรวมกันมาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะ กรณีที่มีรายของพันตำรวจเอกมนัส ได้กล่าวหา คุณแสวงตั้งแต่เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนนะครับในวันเลือกสวระดับประเทศนะครับ ซึ่งได้มีพฤติการต่างๆนะครับที่เป็นข่าวคราวมาต่อเนื่อง ว่าคุณแสวงเนี่ยได้มีการกระทำที่ในลักษณะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ดำเนินการเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกสวที่ผ่านมาแล้วก็ได้มีการรายงานพฤติกรรมต่างๆเนี่ยไปถึงท่านประธานกกต.มาโดยต่อเนื่องถ้าจำไม่ผิดมีถึงประมาณ 4-5 ครั้งท่านกระบวนการสืบสวนหรือว่าการตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงก็ยังไม่ปรากฏความคืบหน้าประการใด แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของความชัดเจน ในความผิดของคุณแสวงนั้น ค่อนข้างจะปรากฏว่า มีความชัดเจนในเรื่องของการกระทำผิดในมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติ เลือกสว 2561 ที่กล่าวถึงว่าไม่ว่าจะเป็นกรรมการก็ดีเลขาธิการก็ดีรวมทั้งเจ้าที่อื่นก็ดีที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการเลือกสวเนี่ยถ้าหากใครที่หลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติหรือว่ากระทำการที่จะไม่เป็นดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายเพื่อให้การเลือกเนี่ยเป็นไปด้วยสุจริตเที่ยงธรรมแล้วก็จะมีความผิดนะครับซึ่งมีอัตราโทษกำหนดไว้ถึง 10 ปีนะครับแล้วก็จำคุก2 ปีถึง2 ปีถึง 10 ปีปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาทแล้วก็ เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งถึง 20 ปีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความผิดของคุณแสวงก็ปรากฏชัดเจนทางคณะผู้ที่สวสำรองด้วยกันเนี่ยก็เลยเห็นว่าก็จะมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อ กองบังคับการป้องกันและปราบปราม ทุจริตผู้พิชอบในวงราชการเนี่ยเพื่อให้รับคดีนี้ไว้ แล้วก็ในส่วนหนึ่งได้มีการประสานทางท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วไว้ระดับหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะมี การขึ้นไป ให้ข้อมูลพยานหลักฐานแก่ท่านข้างบนต่อไปนะครับ และก็อย่างไรก็ตามนะครับพฤติกรรมของคุณแสวงนั้นนอกจากเรื่องที่ปรากฏว่าที่เป็นความชัดเจนที่ว่านี้แล้วเนี่ยยังมีลักษณะปลีกย่อยหลังอื่นอีกหลายๆต่างกรรมต่างวาระกันอีกสวสำรองในหลายๆท่านท่านก็มีข้อมูล เป็นคนละส่วนบ้างสองส่วนบ้างก็คงจะไปให้การ บวกกับเป็นพยานด้วยส่วนหนึ่ง และวันนี้ทราบว่าทางท่านมนัสพลเอกพันตำรวจเอกมนัสเนี่ยก็ได้มาร่วมในการที่จะ ไปให้การเป็นพยานในเรื่องนี้ทางท่านถือว่าเป็นพยานปากเอกโดยตรงก็คงจะไปร่วมให้การกับทางพนักงานสอบสวนด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะเรียนทางพี่น้องประชาชนว่า จริงๆเราไม่ได้มีความประสงค์ที่จะไปกลั่นแกล้งหรือว่า รังแกอะไรคุณแสวงเลยแต่เนื่องจากว่าคุณแสวงเนี่ย ไม่ตั้งใจและพยายามหลีกเลี่ยง ครับในการที่ดำเนินการในเรื่องของการเลือกสวที่ผ่านมาเนี่ย8 เดือนท่านในฐานะที่ท่านควบคุมดูแลอยู่การสืบสวนไต่สวนอะไรต่างก็ไม่มีความคืบหน้าประการใดเลยครับเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราคงต้องดำเนินการในลักษณะนี้นะครับเพื่อให้มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงบุคคลที่จะต้องทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องสำคัญเช่นนี้นะครับเพื่อที่จะให้กระบวนการของประเทศเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ครับ
วันนี้นอกจากมาแจ้งมาตรา 32 แห่งพรบการได้มาซึ่งสวแล้วครับมีการแจ้ง 157 พ่วงด้วยไหมครับ
อ๋ออันนั้นก็คงจะเป็นเรียกว่า auto นะ เป็น auto ว่าเพราะว่าพฤติกรรมของคุณแสวงเนี่ยนอกจากมาตรา 32 แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เข้าข่ายของข้าราชการ ประพฤติมิชอบนะในหน้าที่ซึ่งมันก็เป็นไปตามมาตรา 157 ซึ่งอัตราโทษก็เท่ากันนะครับคือ 10 ปีก็สรุปว่าเป็นความผิด กรรมเดียวนะครับผิดกฎหมายหลายบทประมาณนี้ครับ
หลายคนมองว่าการมาแจ้งมาตรา 32 ในครั้งนี้ครับเพื่อให้ตัวของคุณแสวงติดคดีอาญาเพื่อนำไปสู่เรื่องของการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณแสวงเนี่ยมีหลายกรณีนะครับที่ควรจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทาง คุณมนัสเองเนี่ยได้ร้องเรียน ตามระบบไปที่ ประธานกกต.และกกต.นั้นน่ะความจริงอ่ะเขาควรจะต้องถูกตั้งกรรมการพิจารณาทางคดีทางวินัยนะครับเขาควรจะต้องถูกตั้งการวินัยแล้วก็เขาก็ควรจะต้องถูก สั่งพักการทำงานตามมาตรา 53 ของพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจริงๆเขาก็ควรจะหยุดละ หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยนัยยะของกฎหมายตามมาตรา 53 แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเมื่อ เจ้าพนักงานต้องหาคดีอาญานะครับ ก็ชอบที่ผู้บังคับบัญชาจะต้องนำมา ประกอบในการพิจารณาว่าเขาควรจะต้องทำหน้าที่ต่อไปได้หรือไม่ประการใดครับ
มองว่าเขามีการเอื้อให้กับสวกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เรื่องนี้เราก็ยังไม่กล่าวหาเขาประมาณนั้นนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ที่เขาควรทำก็คือการสืบสวนไต่สวนเรื่องที่มีผู้ร้องเรียนที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกมี500กว่าเรื่องเนี่ยนะครับเป็นเวลา8 เดือนแล้วเขาอ้างว่าเสร็จไป200 เรื่องอีก300 เรื่องเนี่ยเหลือเวลาตั้ง อีกแค่3ประมาณแค่3 เดือนนะครับไล่300 เรื่องในเบอร์เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะเรื่องที่อ้างว่ามีการฮั้วมีการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนสำคัญเนี่ยปรากฏยังไม่มีความคืบหน้าประการใดเลยแล้วก็ที่มีการตั้งคณะกรรมการมาเมื่อวานนี้ประมาณ7 ท่านเนี่ยนะครับ7 ท่านเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาใหม่ๆล้วนๆยังไม่ได้มีการจับประเด็นในเรื่องของการสอบสวนในเรื่องนี้ประการใดก็ส่วนเนี้ยเราก็ค่อนข้างจะหวั่นไหวมากนะครับว่า กกต.ถ้าหากภายใต้คุณแสวงเนี่ยจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นภายในกำหนดได้หรือไม่ครับ
วันนี้มาแจ้งความแค่เอาผิดแค่นายแสวง คนเดียวหรือว่ามีคนอื่น
อ๋อในชั้นต้นวันนี้ความผิดที่ปรากฏชัดแจ้งก็คือท่านแสวงนะครับ ซึ่งเป็นผู้ อะไรปรากฏพฤติการตามมาตรา 32 ที่อะไรมีหน้าที่และไม่ทำตามที่ท่านพันตำรวจเอกมนัสได้ กล่าวหาไว้ชี้แจงไว้นะครับแต่ส่วนจากนี้ไปจริงๆแล้วเนี่ย ผู้บังคับบัญชาเองที่มีหน้าที่กำชับกำชากวดขันอะไรต่างๆเนี่ย8 เดือนแล้วก็ท่านก็ยังไม่ได้กำชับกำชากวดขันเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าการสอบสวนจะพาดพิงไปถึงท่านหรือไม่อันนั้นก็คงขึ้นอยู่กับการสอบสวนครับ
เหมือนว่าเมื่อช่วงเช้าทางประธานกกตเองก็บอกว่าได้มีการส่งสำนวนเกี่ยวกับคดีฮั้ว200ศาลแล้วครับ อันนี้ก็ทราบ
อ๋อบังเอิญผมไปได้สำเนามาอยู่ฉบับหนึ่งนะ ในเรื่องสำนวนที่ส่งศาลเนี่ย บังเอิญเป็นสำนวนที่เมื่อมีคำสั่งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี่เอง ปรากฏว่าเป็นสำนวนที่มีผู้สมัครรายหนึ่ง ถูก ข้อหาว่าก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยไปเล่นการพนัน แล้วไปเล่นการพนันเสร็จปุ๊บพอมาสมัครแล้วก็มีคนร้องเรียนว่าคุณมี ความผิดที่ติดตัวมาแล้วคุณมาสมัครสอบสวนจะพาดพิงไปถึงท่านหรือไม่อันนั้นก็คงขึ้นอยู่กับการสอบสวนครับ
เหมือนว่าเมื่อช่วงเช้าทางประธานกกตเองก็บอกว่าได้มีการส่งสำนวนเกี่ยวกับคดีฮั้ว200ศาลแล้วครับ อันนี้ก็ทราบ
อ๋อบังเอิญผมไปได้สำเนามาอยู่ฉบับหนึ่งนะ ในเรื่องสำนวนที่ส่งศาลเนี่ย บังเอิญเป็นสำนวนที่เมื่อมีคำสั่งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี่เอง ปรากฏว่าเป็นสำนวนที่มีผู้สมัครรายหนึ่ง ถูก ข้อหาว่าก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยไปเล่นการพนัน แล้วไปเล่นการพนันเสร็จปุ๊บพอมาสมัครแล้วก็มีคนร้องเรียนว่าคุณมี ความผิดที่ติดตัวมาแล้วคุณมาสมัคร ก็แค่นั้นเองแล้วก็ไปฟ้องเขาบอกว่าเขา ผิดตามกฎหมายเลือกตั้งก็ไปเพิกถอนสิทธิ์เขา20 ปี ก็เป็นคดีเล็กๆอ่ะนะครับแต่คดีใหญ่ๆที่สำคัญสำคัญเราอยากเห็นน่ะแล้วไป200 กว่าคดีที่ว่าที่ผ่านที่ว่าฟ้องไปแล้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นรายละเอียดแต่ฟังท่านอาจารย์ปริญญานฤมิตกุลน่ะท่านก็มาบอกว่ามีไอ้ผู้สมัครด้วยกันแชทไลน์ซึ่งกันและกันท่านก็ไปฟ้องเขาเพิกถอนสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วถ้าหากว่าจะให้เคลียร์ท่านเอา200 รายเนี่ยจริงๆตามกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยเป็นหน้าที่ของท่านเองที่ท่านจะต้องมาชี้แจงด้วยท่านช่วยมาเคลียร์ไว้200 รายมันมีอะไรบ้างเราจะได้รู้ว่าท่านทำ คืบหน้าประการใดและอีก300 รายที่เหลือเนี่ยนะครับมันมีอีกเรื่องราวประการใดจริงๆอีก300 รายที่เหลือเนี่ยเราเรียกร้องนะครับว่า คดีที่มันมีการร้องเกี่ยวกับการฮั้วอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะมีสัก ประมาณผมเชื่อว่าจะมีประมาณสัก 40-50 สำนวนแต่ 40-50 สำนวนเนี่ย มีพนักงานสืบสวนไต่สวนรับผิดชอบ ชุดละ3สำนวนชุดละ3 คน3 คนไอ้3 คนเนี่ยมันไม่ประติดประต่อครับผมบอกว่าไอ้30-40 สำนวนเนี่ยรวมเป็นสำนวนเดียวกันได้ไหมเพื่อจะได้พิจารณาเรื่องนี้ แบบครอบคลุมแล้วก็พยานหลักฐานจะได้เชื่อมโยงกันอันนี้เราเรียกร้องอยู่แต่ยังไม่ได้รับคำตอบครับ ครับ มีท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
ร้องเพลง
โอเคนะครับ ครับกลับขอบพระคุณอย่างสูงครับวันนี้แดดร้อนก็เอาตรงนี้ดีมากเดี๋ยวพวกผมจะขึ้นไปพบรองเต่าข้างบนอีกทีนะครับ ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ช่วยเอกสารหน่อยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับเอาไม้ออกก่อน
โต้ตอบกันไปมาและหลังจากนั้นก็ได้รายงานให้ทางท่านอิทธิพร มาอย่างต่อเนื่องว่าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นท่านอิทธิพรเองเนี่ยก็รับรู้รับทราบเรื่องนี้มาโดยตลอดช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเอกสารชุดนี้เราก็จะนำไปประกอบในการที่จะไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมอบให้ทางท่าน พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนด้วยครับ
30 ชั้น
คือประเดี๋ยวเนี่ย ประเดี๋ยวผมก็แถลงข่าวกับพวกนักข่าวนิดนึงว่าที่มาที่ไปพวกผมมาทำอะไร
ถ้าไปชั้น 16 ตึกสอบสวนกลางเลยได้ไหมคะ
ผมไปได้แต่เขาไม่ให้พวกคุณขึ้นไง
หรอ คุยกับพี่เต๋าได้ไหม
ไม่ใช่เนื่องจากเขาไม่ให้พวกคุณขึ้นอ่ะผมก็เลยบอกน้องเขาว่าเมื่อกี้
คุยกับพี่เต๋าได้ไหม